ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ คำถามที่ต้องการคำตอบ มีคนถามทนายว่าวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ลุงพลไปที่ ตำรวจป่าไม้ปทส.ด้วยข้อหาอะไรกันแน่ คำถามนี้จริงๆต้องถามท่านทนายสมเกียรติโดยตรง แต่เมื่อเป็นคำถามที่ถูกนำมาถามทนาย ทนายก็ขออนุญาตตอบตามที่เข้าใจ แต่จะให้ชัวร์ ต้องถามทนายสมเกียรติครับ เวลานี้เท่าที่ยืนยันได้ ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาสามคดี คดีแรกบุกรุกแผ้วถางป่า บนที่ดินประมาณสองงาน คดีสองครอบครองไม้มะค่าแต้ เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทก คดีที่สามทำไม้ตัดไม้อาราง ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกเช่นกัน เท่าที่ทราบจากข่าว คดีบุกรุกแผ้วถางป่าที่มี การแจ้งความที่สภ.กกตูม วันที่มีตำรวจหลายนาย ไปที่บ้านกกอก และเชิญลุงพลไปที่สภ.กกตูม ต้องประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสน บาท คดีที่สอง คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ไม้ถูกยึดไปเป็นของกลางแล้ว คดีนี้ ไม่มีการโอนคดีมาที่ปทส.ทางสภ.กกตูมเป็นผู้ดำเนินคดี เอง และคดีที่สาม ตัดไม้อาราง ได้โอนคดีมาที่ปทส.แล้ว ดังนั้น สองในสาม ของคดี คือคดีบุกรุกแผ้วถางป่า และคดีตัดไม้อาราง จึงถูกโอนมาที่ปทส.แล้ว และวันที่ แปด ทางปทส.ได้แจ้งการรับโอนสำนวนคดีให้ลุงพลทราบ ส่วนช่างพงถูกดำเนินคดีเพียงคดีเดียว คือร่วมกันทำไม้วงเล็บตัดไม้อาราง โดยลุงพลและช่างพงเป็นผู้ต้องหาร่วมกันในคดีตัดไม้อาราง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หมอปลาเปิดเผยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังลุงพลน่าจะเป็นพวกหิวแสง พวกที่กลัวเสียผลประโยชน์ อยากฝากถึงลุงพลและทีมงานทุกคนว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดกฎหมาย จะไปกลัวสื่อทำไม วันนี้เมื่อสังคมสงสัย สื่อมีหน้าที่นำเสนอทุกด้านทุกมุม หรือ อาการแบบนี้โดนปู่ปาริจิตเข้าสิงแล้ว สำหรับสาเหตุที่ลุงพล หันมาเล่นงานสื่อ เพราะ สื่อไม่ทำตามใจลุงพล จึงไปร้องเรียนว่าสื่อเสนอข่าวไม่เป็นความจริง ถ้าคนดูข่าวจะรู้ว่าสื่อนำเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่แปลกที่ลุงพลจะเล่นงานสื่อเพราะไม่ชอบให้สื่อนำเสนอมุมที่ติดลบของตัวเอง ไม่เหมือนยูทูบเบอร์ที่นำเสนอแต่ด้านดีๆของลุงพล นอกจากนี้ยายจำลองเพื่อนสนิทของลุงพล ได้ไลฟ์สดขณะที่น้าต่ายน้องสาวของป้าแตนเข้ามาใกล้ชิดฝั่งบ้านลุงพล หลังจากที่ตาชาญผู้เป็นพ่อได้นัดเข้ามาเคลียร์ใจ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะเดิมทีน้าต่ายจะสนิทกับฝั่งแม่น้องชมพู่และยืนคนละฝ่ายกับลุงพล น้าต่ายกล่าวว่าตนไม่เคยโกรธป้าแตน และ ไม่ได้มีอะไรติดค้างในใจ เพียงแต่ ช่วงแรกๆที่กระแสโจมตีฝั่งแม่น้องชมพู่ ก็เลยถอยห่างออกมา เพราะหมอปลากับแม่น้องชมพู่ยังคืนดีกันได้ ฉะนั้นตนเป็นพี่น้องกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ตนยังเป็นเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากกรณีที่นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ ลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอกเดินทางไปพบกับนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีโดนสื่อคุกคามและนำเสนอข่าวบิดเบือนทำครอบครัวเดือดร้อน นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่าเป็นเรื่องที่แปลก เพราะเมื่อก่อนลุงพลเป็นคนที่ออกมาขอบคุณสื่อที่ช่วยติดตามคดีน้องชมพู่ ตนจึงสงสัยว่าลุงพลคนเดิมไปไหน แต่มาวันนี้ลุงพล กลับเล่นงานสื่อสงสัยว่าพ่อปู่ปริจิตตะ กับแม่โสระพีต้องอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน เนื่องจาก เมื่อก่อนลุงพลรักสื่อมาก แต่หลังจากตั้งศาลพญานาคและศาลตะเคียนลุงพลก็เปลี่ยนไป หากลุงพลไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย จะไปกลัวทำไม สื่อ เพราะสื่อนำเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สิ่งที่ลุงพล กับทีมงานทำลงไป สื่อไม่ได้บอกหรือไปชี้นำ ลุงพลไปทำกันเองเมื่อทำแล้วสื่อสงสัย จึงไปทำข่าวนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นสื่อไม่น่ากลัวถ้าเราไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ขณะนี้ถ้าสื่อจะนำเสนออะไร ก็ไม่ให้ความร่วมมือและมีการพูดเหน็บแนมสื่ออยู่ตลอดเวลาหาว่าเสนอข่าวลำเอียงแต่ความจริงสื่อไม่ได้ลำเอียงเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมาเมื่อสังคมสงสัยสื่อจึงมีหน้าที่นำเสนอทุกด้านลุงพลจะให้สื่อทำแบบยูทูบเบอร์ไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เวลา สิบห้านาฬิกาที่รัฐสภานายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนพร้อมด้วยทนายและยูทูบเบอร์เดินทางมายื่นหนังสือต่อนายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีสื่อมวลชนนำเสนอข่าวแต่มีลักษณะคุกคามสิทธิมนุษยชนและมีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริงจนทำให้นายชัยพลและครอบครัวได้รับความเดือดร้อนซึ่งต้องมาร้องขอความเป็นธรรมต่อกรรมาธิการให้ช่วยให้ความเป็นธรรม นายชัยพลวิภาเปิดเผยว่าตนเดินทางมาในวันนี้เพื่อร้องขอความเป็นธรรม และขอความอนุเคราะห์กับคณะกรรมาธิการแต่ตนยังเคารพสื่อมวลชนแม้ว่าสื่อหลายสำนักจะนำเสนอข่าวที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงก็ตาม ด้านนายศิระกล่าวว่าตนจะรับเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริง และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป เพราะ ก่อนหน้านี้ตนก็เคยลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารแล้ว ดังนั้นตนจะรับฟังความคิดเห็นและขอมติจากที่ประชุมและจะเชิญสื่อมวลชนที่มีการกล่าวถึงมาให้ข้อมูลต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนายชัยพลวิภา นางสมพรหลาโพ นายธีรพงษ์แผนบุตรช่องมะต๋อยแชนแนล นายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความส่วนตัวเดินทางจากห้องสอบสวน หลังจากรับทราบข้อกล่าวหาเดินลงบันไดจากชั้นสามของอาคารบก.ปทส.เพื่อจะเดินทางกลับบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารทันที ระหว่างนั้นนายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความส่วนตัวลุงพลเปิดเผยว่าวันนี้หลังจากพานายชัยพล มารับทราบข้อกล่าวหายังไม่มีอะไรชี้แจงหรือพูดคุย ตนจะแถลงอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ ที่หมู่บ้านกกอกเท่านั้นแต่วันนี้จบแล้ว ไม่มีอะไร ไม่สอบเพิ่ม ไม่กังวลอะไร และกรณีที่ผบก.ปทส.ระบุว่า เตรียมที่จะเรียกยูทูบเบอร์เพิ่มอีกสองคนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน ส่วนกรณีที่ผู้สื่อข่าวเข้าไปสัมภาษณ์นายชัยพลที่บ้าน ให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจและการขออนุญาตจากนายชัยพล แต่หากเป็นตนเมื่อพบเจอผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน ก็จะตอบข้อซักถามตามที่จะตอบได้ นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เปิดเผยว่าตนเดินทางมาเพื่อให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนของบก.ปทส.และการเดินทางมาวันนี้แม้ว่าจะเป็นการรับทราบข้อกล่าวหา แต่ไม่ได้มีการ ปรับรูปแบบหรือเงื่อนไขการประกันตัวจากเดิมที่ประกันตัวเอาไว้ที่สภ.กกตูมก็ตามทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแค่มีการโอนคดีมาที่ส่วนกลางเท่านั้น ส่วนกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหา ร่วมกันบุกรุกพื้นที่ป่าและตัดไม้นั้นตนไม่ได้มีความกังวลอะไร แต่วันนี้มีเพียงแค่นายธีรพงษ์เดินทางมาเพียงคนเดียวซึ่งเชื่อว่ากลุ่มยูทูบเบอร์คนอื่น หมายเรียกยังไปไม่ถึง แต่หากหลังจากนี้หมายเรียกไปถึงยูทูบเบอร์ที่ถูกออกหมายเรียกก็คงจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป